สวัสดีครับทุกคนผมพีนะครับ วันนี้ผมจะมา ฉลอง 1,000 Subscribe นะครับผม โดยการแจกเกม Free Fire นะครับ เป็นเกมออนไลน์นะทุกคน ผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยกันกดไม่ถึง 1,000 Subscribe นะครับ ขอขอบคุณครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกเกม Free Fire นะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ให้ทุกคนกดเข้า Play Store ครับผม ก็นี่ครับ ค้นหาไป แล้วก็โหลดก่อนนะครับ โหลดมาก่อนนะครับผม พอโหลดเสร็จ ใช่ไหม แล้วเข้าเกมนะครับ อ่ะ พอเข้าได้อย่างนี้นะครับทุกคน แล้วก็กดออกนะ แล้วก็ กดทิ้งไป ผมจะทิ้งลิงก์โหลดตัวโปรไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ นี่นะครับจะเป็นตัวนี้นะทุกคน แต่ก่อนอื่นนะครับ เราไปที่นี่ก่อน Android OBB นะครับ เนี่ยทุกคนจะเห็นในไฟล์ของ ตัวเกมนะครับ ไอ้ Free Fire แหละให้เรากดเปลี่ยนชื่อเนาะ ผมจะใส่เลข1แล้วกันโอเคเรากดตกลงนะครับ แล้วตอนนั้นนะให้ทุกคนนะไปลบเกม Free Fire ออกนะครับ โอเคครับ เมื่อลบเสร็จแล้วนะ ให้เรากลับเข้าไปที่ ES File ครับผม แล้วไปติดตั้งนะครับ นี่ ติดตั้งตัวนี้นะ ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอติดตั้งแป๊บนะครับทุกคน นี่ครับ ทุกคนเมื่อเรา ติดตั้งเกมเสร็จแล้วนะ เราอย่าเพิ่งกดเปิดนะทุกคน ให้กดเสร็จสิ้นนะครับผม เสร็จสิ้นเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็เข้าเหมือนเดิมนะครับ Android OBB นะครับ เห็นไฟล์ ให้เรากดเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็กดลบเลข1ออกนะครับ แล้วกดตกลงนะครับ โอเคครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผม เราก็กดเข้าเกมไปครับ ตามปกตินะครับ เห็นไหมทุกคนถ้า ทำได้นะครับ ไอตัวเนี้ยจะขึ้น ตัว P เนี่ย เห็นไหม จะขึ้นนะครับ โอเค จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยว ลองไปใช้โปรเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เกมนี้เล่นกับเพื่อนได้นะครับผม นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูเลย เห็นไหมทุกคนอันแรกนะครับตัวคนก็จะใหญ่ อันที่สองนะครับตัวคนก็จะสูงอย่างนี้นะเราสามารถมองเห็นนะครับ อันที่สามเลยครับท้องฟ้าจะมืดนะครับแต่เราสามารถเปิดพร้อมกันได้นะทุกคน เดี๋ยวเราปิดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองให้ดูผมจะลองเล่นให้ดูสักตาหนึ่งนะครับว่ามันจะหลุดไหมมันจะเด้งไหมนะครับ
Bullet in my chest, you're written bound and it's forever in my mind. We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down.
Okay, everybody, this is DJ and Remixer for Community Recorder
When the walls are caving in, the world keeps turning. We got to love, we got to love. No, I'll never let you go.
Ladies and gentlemen, let's join with us. Party tonight, performance by Arya Kiagu. Ladies and gentlemen, let's join with us. Party tonight, performance by Arya Kiagu.
Ladies and gentlemen, let's join with us. Party tonight, performance by Arya Kiagu.